สวัสดีค่ะพี่น้องยายธรกับยุตะกาหน้าอีกคือเก่าเนาะค่ะน้องมื้อนี้ก็สิมาหว่านกาอีกค่ะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ตรงกับมื้อนี้มื้อนี้วันแหกหน้าขวัญเนาะค่ะเนาะพี่น้องปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะพี่น้องยายธรก็จะมาตกกาแล้วก็หว่านกาค่ะพี่น้องซึ่งเขาที่กาที่เห็นอยู่ทางหลังยายธรตกพูนเขียวๆอยู่พุ่นก็เป็นเขากีบเดียวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิมาตกข้าวเจ้าไว้ค่ะเพราะว่ายายธรก็เฮ็ดหน้ากินค่ะพี่น้องปุ๋ยก็แพงแต่ว่าชาวนาก็ต้องทำต่อไปค่ะพี่น้องวางว่าอย่างน้อยเฮาก็มีข้าวกินเฮาเป็นชาวนาคันสิที่ไม่มันหกเหืออยู่นี่ก็ไม่ใช่เนาะค่ะเนาะเป็นวิธีทำแล้วก็เฮ็ดออกมาทางแพลตฟอร์มโทรศัพท์แน่จังซี่อีกตามที่ฮู้ยายธรก็ขายทั้งพันอ้อยขายทั้งพันข้าวเฮ็ดจังไดเจ้าของจะอยู่รอดค่ะพี่น้องถ้าเฮาเฮ็ดทุกอย่างเฮาฮู้ว่าสมัยซุมื้อนี่มันโลกยังไงก็คือโทรศัพท์อยู่แล้วแหละคันพี่น้องเฮานี่เฮ็ดคือแบบยายธรก็บ่บอกว่าต้องตามมาทางนี้นะยายธรก็บอกว่าแต่ว่าให้เบิ่งยายธรกับพี่น้องว่ายายธรทำตั้งแต่วันนั้นเปิดช่อง YouTube มาจนถึงวันที่ อุ้ยสามปีนี้เราได้พี่น้องก็คือยอดขายก็มีเข้ามาเรื่อยๆมีเรื่อยๆเนี่ยแม้เป็นเกษตรกรที่ค้นพบช่องทางการที่แบบเห็นเฮามีชีวิตที่ดีขึ้นบ่ได้หนีออกจากบ้านบ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ทางอื่นจังซี่นะพี่น้องเฮาก็แบบว่าอยู่กับบ้านจับซองนี่ก็คือสวรรค์บ้านนาที่ทุกคนที่แบบว่า อยากมาอยู่บ้านแล้วแหละอยากมีเงินก้อนสักก้อนแล้วแหละอยากมาอยู่บ้านนะเฮ็ดจังไดล่ะซึ่งยายธรก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเคยไปเฮ็ดงานก่อสร้างก่อสร้างอยู่กรุงเทพกรุงไทยใจน่ะมันก็คิดถึงบ้านแต่ว่ามันบ่มีเงินแต่เมื่อมาอยู่เงินเฮ็ดจังไดเฮาสิสร้างขี้ดินแผ่นดินเฮาให้มันเป็นแผ่นดินเงินแผ่นดินทองให้เฮาอยู่บ้านได้แบบมีความสุขยายธรก็เลยมองหาแล้วก็คิดเปลี่ยนปรับเปลี่ยนวิธีเฮ็ดแบบใหม่ได้แบบใหม่ค่ะพี่พี่น้องอย่าว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้ค่ะพี่น้องแต่ยายธรก็บ่ได้เรียนสูงจบสูงก็แค่ว่าถามว่ายายธรมาบอกอีหยังตัวนี้มันสิบ่สายไปบ่จะมาบอกให้สร้างช่องหรือว่าเฮ็ดอีหยังบ่มีอีหยังสายเกินไปค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเจ้าเริ่มเฮ็ดมื้อนี้เจ้าอาจสิแซงยายธรไปก็ได้เด้ ดีกว่าเราไม่ลงมือทำเลยลางคนก็ถนัดอันนึงตั้งจียายธรก็ไม่ได้ถนัดหรอกตัดต้องตัดต่อก็ไม่ได้เรื่องบ่เป็นตาที่แตกซ้ำตะกี้เฮ็ดหยังก็บ่เป็นอยู่ที่การฝึกฝนอยู่ที่การหัดเฮ็ดค่ะพี่น้องเฮ็ดแล้วมันอยู่รอดคนเฮามันทุกข์มันจังดิ้นดันมันจังพยายามที่จะสปีดตัวเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะแม่พี่น้องก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนที่ support ยายธรเนาะค่ะเนาะบ่ว่าจะเป็นพันธุ์อ้อยหรือว่าพันธุ์ข้าวค่ะพี่น้องเฮ็ดให้ดูแล้วก็เพิ่นก็มาสั่งซื้อแบบว่าให้ความไว้วางใจหลายเห็นแล้วก็โทรมาบ่ว่าเป็นพันธุ์ข้าวจังซี่เป็นพันธุ์อ้อยก็ได้ขายเรื่อยๆก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะเนาะยายธรก็เป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนพอ คือทำอาชีพอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องแล้วก็ถ้าบ่มีพี่น้องบ่มีผู้ติดตามยายธรก็คือสิบ่มาฮอดมื้อนี้ผู้ติดตามก็ถือว่าเยอะมากจนว่าว่ายายธรบ่คิดว่าคนที่ไม่ได้เรียนสูงแบบยายธรจะมาทำช่องแล้วมีคนฮักคนเมตตาคนติดตามและคนสนับสนุนยายธรจังซี่นะแม่ค่ะพี่น้องเนาะเอามาเกินให้เว้าให้ฟังว่าโลกซุมื้อมันต้องอยู่กับยุคไฮเทคเฮาต้องแล่นนำให้ทัน ถึงแม้เฮาจะไปอ้างนู่นนี่นั่นว่าเฮ็ดบ่ได้ค่ะพี่น้องเฮ็ดไปโลดคนก็สิมาในสไตล์ของเฮาเองเนาะค่ะเดี๋ยวจะท่านสีขออนุญาตไปหว่านกาก่อนเนาะค่ะเนาะมาเสวนาน้ำจักหน่อยก่อนค่ะเนาะขอบคุณทุกคนที่เบิ่งค่ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวท่านไปหว่านกาก่อนเด้อค่ะ จับคู่ได้กระเทเขาปลูกใส่กับว่านหนตัวพี่น้องได้สิยากเขาปลูกกันลงน้ำสองคืนเอาคืนสองคืนมันก็ได้นอค่ะเง่ากากซากละเออบ่ได้ทายนอเขาให้เบิ่งอันนี้เป็นข้าวเจ้าค่ะพี่น้องเฮ็ดเองกินเองค่ะเนาะย่ามมื้อเช้ากินข้าวเหนียวย่ามมื้อแลงกินข้าวเจ้านะคะพี่น้องก็เลยเฮ็ดข้าวเจ้ากินน้ำเพราะว่าปีว่างหันบ่ได้เฮ็ดหลายเฮ็ดน้อยๆนึงเนาะค่ะตกบ่หลายข้าวเจ้าก็ได้พอได้กินเนาะค่ะปีนึงก็กินบ่เปลืองดอกเพราะวันกินแต่ขามย่ามมื้อแลงค่ะ ยายท่อนก็อยู่อำเภอเพ็ญอุดรธานีค่ะพี่น้องหลายคนก็อาจจะยังบ่รู้ที่เขามาเบิ่งคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นก็ว่านแล้วล่ะค่ะพี่น้อง นี่ตาหนึ่ง นี่ตาหนึ่งสองตาค่ะพี่น้องยายธรทำเองหว่านเองเนาะค่ะเนาะนี่เดี๋ยวสิพายางลงไปเบิ่งอัน กาเขากีบเดียวเนาะค่ะเนาะพี่น้องที่ยายธร มาตกไว้แต่ไอ้ช่วง ไปปลายเดือนเมษายนนะคะพี่น้องเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งค่ะว่ามัน สูงส่ำใดยาวส่ำใดแล้วโอ้ยเมื่อยพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องที่แรกยายท่อนยายท่อนตกสองตานก่อนแล้วก็มาตกตาดีเป็นข้าวกีบเดียวข้าวเหนียวลำต้นแข็งแรงบ่ล่มเด้อค่ะเด้อเห็นบ่ คือส่งไอ้ หนาอยู่ตอนมันขึ้นมาที่แรกคือส่งห่างๆพี่น้องบัดมันขึ้นมากก็คือส่งตึบอยู่ค่ะแสดงว่าสูตรนี้ได้ผลก็คือเฮาวานแล้วก็อันกันป้องกันนกลงก็เอาแกบดำหรือว่าดินดำที่เฮาซื้อมาปลูกไอ้ปลูกผักปลูกหญ้านะคะพี่น้อง มันก็ช่วยได้เหมือนกัน นี่ที่เป็นเดินๆตรงพุ่น ให้นะมันเป็นเอือดค่ะพี่น้องมันเป็นดินเค็มอยู่หน่อยนึงมันก็เลยบ่ค่อยเกิดค่ะพี่น้องมองว่าเป็นดินเข้มก็เกิดดีอยู่ค่ะนี่ อันนี้ก็สิได้อายุได้สิบกว่ามือหนึงค่ะพี่น้องสิบประมาณสิบสองหรือสิบสามวันนี่แหละ พวนตาพุ่นยายท่อนตกรุ่นค่ะพี่น้องเห็นบ่ ตกรุ่นไอ้นี่อยู่ประมาณสี่ห้าวันนี่แหละมองข้างๆนะว่าแม่นว่าบ่เกิดเลยค่ะมันก็ไม่เกิดนั่นแหละมันเป็นดินเค็มค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งค่ะ ส่วนให้นี่ก็ตกไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละค่ะพี่น้องอาทิตย์กว่าๆเองค่ะพี่น้องทางนี้ก็เกิดดีอยู่แต่ว่ามันก็เสียตรงนั้นเห็นบ่ มันเป็นเอียดค่ะพี่น้องคือดินเค็มแหมตรงนี้ค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่เขากีบเดียวเกิดดีอยู่ตัวละ เออนี่แหละสี่คนแบบว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะว่าอย่างไรพี่น้องผู้ใดก็อยากได้เนาะหน้าลุกหน้าตำทั้งสี่เขากีบเดียวค่ะพี่น้องมื้อนี้โอ้ยงามคักว่าตานี่พี่น้อง ปุ๋ยก็แห้งแพงเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องเนาะ พุ่นตาเทิงที่ยายท่อนมานมาบางหันยังมีอีกหลายตาอยู่เด้อค่ะที่ยายท่อนยังไม่ทันตกค่ะพี่น้องอีกหลายพันเขาอยู่ที่ยังไม่ตกเข็ดดำเมิดสุดต้นค่ะพี่น้อง ทำอยู่นี่แหละทั้งอ้อยทั้งเขากะจักสิลงหยังให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะวิถีอาชีพหรือว่าชีวิตของยายท่อนก็ยังสิล่ะค่ะพี่น้องอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะค่ะเนาะ พบกับความเขียวขจีเป็นความชุ่มชื่นแล้วก็มีความสุขไปน้ำน้ำทงไฮทงหน้าบ้านยายท่อนก็สิอยู่ข้างวัดค่ะพี่น้องนี่นายายท่อนก็จะติดข้างวัด แล้วก็ลงถงลงถาไปทั้งพุ่นก็จะเป็นป้าอ้อย ต่อสองต่อสามแล้วละทั้งพุ่นก็ได้ นี่คำพอดีค่ะพี่น้อง ยังนาก็สิไถนาฮุดทั้งพุ่นละค่ะเตรียมเริ่มไถนาฮุดแล้วเพราะว่าก้ามันยาวแล้วทั้งนี้ถ้าเป็นไปได้พี่น้องน้ำน้ำมันสิมาเบิดเด้โค้งเขตนี่พี่น้องนี่ น้ำแกงสิขึ้นมาเบิดเลยได้ปีได้น้ำท่วมนี่ประจำเลยที่ยายท่อนหาเขาพันกีบเดียวมาเพราะว่าอย่างพี่น้องตรงนี้ก็น้ำท่วมคือกันก็คือแบบว่าเป็นหน้าลุหน้าโลงสลายกลัวเป็นหน้าตีนบ้านจังสีเห็นบ่นี่ก็คือน้ำมันจะแหย่เข้ามาตรงพี่หมดเลยได้พี่น้องเห็นบ่นี่นี่เห็นบ่พูนสมทั้งพุ่นก็เป็นบ้านยายท่อนค่ะพี่น้องเห็นไหมจะมีป่าอ้อยลำไรลำไรอยู่พุ่นล่ะปลูกลงมาหลายบ่ได้ค่ะเพราะว่าหยัง มันเป็นทุ่งนาที่ชุ่มน้ำอิ่มน้ำนะแม่อ้อยกับบ่สูปานใดพอดีเออทั้งทำพันธุ์ข้าวพันธุ์อ้อยกับแบ่งให้หน้าไว้เฮ็ดเขาดีกว่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องกะให้ผู้อื่นปลูกให้น้ำแน่ป้าอ้อยป้าหยางเดียวยายท่อนสิพูนอีกสวนหนึ่งค่ะพี่น้องที่ปลูกอ้อยให้ ไร่ธนาธรของเราผุนเห็นปะ ก็คือกระจายไร่ได้อันนั้นเห็นรีบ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 นะคะพี่น้องนี่เห็นบ่พุ่นละป้าอ้อยป้าหนึ่งที่เพิ่นปลูกทรงยายท่อนเนาะค่ะเนาะเห็นบ่พี่น้องก็จะมีส่งตลอดเป็นพันธุ์อ้อยจากไร่ธนาธรของเฮาออกไปขยายให้สู่ชุมชนมาปลูกหลายยายท่อนกะไปซื้อน้ำเพิ่นมาส่งต่อให้พี่น้องเฮานะ
ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายท่อนขอไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ